ช่วงนี้เดี๋ยวไปที่ C-SITE Focus พิกัดข่าวกันบ้างครับ ฟักแฟงมารออยู่แล้ว วันนี้เห็นบอกว่าจะพาไปทำขนมที่ไหนครับ
ค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะเป็นขนมของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรกตามปฏิทินอิสลามด้วยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอิสลามอะลัยกุมพี่น้องชาวมุสลิมทุกท่านด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแรกค่ะ เดือนมุฮัรรอมนะคะ เดือนแรกของปฏิทินอิสลามค่ะ นั่นทำให้พี่น้องชาวมุสลิมในหลายพื้นที่ก็จะมากวนขนมอาซูรอนะคะเนี่ยค่ะ เป็นภาพการกวนขนมอาซูรอ แต่เชื่อว่าปีนี้หลายที่ยังปฏิบัติตามประเพณีเหมือนเดิม แต่คงเป็นการกวนอาซูรอแบบ New Normal นะคะ จุดหนึ่งภาพนี้ค่ะ ที่บ้านปากบาง ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา อาซูรอปีนี้ก็ New Normal หลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มอย่างแรกค่ะ วัตถุดิบเขา New Normal ก่อนนะคะ เพราะว่าปีนี้อาซูรอนั้นมีสมุนไพรเพิ่มเข้ามาเป็นวัตถุดิบในนั้นด้วยค่ะ ก็ช่วงโควิด สิบเก้า อะนะคะ สมุนไพรเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าสามารถที่จะเสริมภูมิคุ้มกันได้ ดังนั้น ขนมฮาซูลอของพี่น้องชาวมุสลิมที่ปากบางปีนี้ก็เลยขอใส่สมุนไพรไปด้วย เพราะว่าที่นั่นเขามีศูนย์เรียนรู้เรื่องสมุนไพรด้วยนะคะ คุณผู้ชม สมุนไพรพื้นบ้านหลายอย่างถูกใส่ไปในขนมอาซูรอค่ะ ข่าตะไคร้หอมกระเทียม รวมไปถึงผลไม้ด้วยนะคะ แต่ว่าวัตถุดิบหลักๆยังคงเป็นข้าวสารน้ำตาลแล้วก็กะทิค่ะ ปีก่อนๆนี้เมื่อถึงช่วงการทำอาซูลอชาวบ้านในชุมชนจะมารวมตัวกัน แล้วก็นำเครื่องปรุงมาจากบ้านของตัวเองมาช่วยกันกวนนะคะ แต่ละครั้งจะใช้เวลากวนอาซูลอประมาณสัก ห้า ชั่วโมงค่ะ
ดูแลเรื่องมาตรการของโควิด
นี่เป็นกิจกรรมที่เพิ่มความสามัคคีของคนในชุมชน
ถึงอย่างไรก็ตาม
แต่ปีนี้ New Normal อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องแยกกันไปกวนค่ะ จัดเป็นกลุ่มเล็กๆ ตามบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ แล้วก็กวนอาซูลอ ยังคงสืบทอดวิถีดั้งเดิมนะคะ คุณครูนาซอรีค่ะ จากเครือข่ายมหาวิทยาลัยชาวบ้านลานหอยเสียบ เก็บภาพบรรยากาศการกวนอาซูลอที่บ้านปากบางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ขั้นตอนที่เราจะกวน สุรา เป็นอาหารพื้นบ้านเป็นขนมของหวานพื้นบ้านก็คนทำไมโบราณเนาะถึงขั้นแรกเราต้มน้ำนะใส่ข้าวสารครับเอ่ยถึงตอนเดียวพ่อว่าข้าวสารแตกคางกุ้งถึงเราใส่กล้วยถึงตอนเดียวหัวมันกับอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งหมดนี่เราใส่ตามไอ้เรื่อยๆที่ที่สิงที่สิง คน ตำบลสะกอ
เรื่องของการกวนอาซูรอถือว่าเป็นประเพณี อันดีงามที่เราสืบทอดกันมายาวนานนับว่าเป็นร้อยๆปี วันนี้ได้มีโอกาส คนรุ่นใหม่ได้มาสืบทอด นะอย่างน้อยได้เป็นกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ เพื่อได้เห็นถึงความหลากหลายในการจัดการชุมชน นะครับ อ่า อ่าครับตอนนี้ นะอาชูรอเรา นะกำลังใกล้จะเสร็จแล้ว นะหลังจากผ่านไป เวลาห้าชั่วโมง ในการ กวนโดยการ ใช้เครื่องปรุง หลากหลายชนิดล้วนเป็นสมุนไพร เสริมภูมิคุ้มกันให้โควิด นะครับวันนี้ชาวบ้านปากบางได้มีโอกาส มารวมกลุ่มกัน ภายใต้สถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับได้ละเลยเรื่องการ ดูแลเรื่องมาตรการของโควิด ก็ขอให้ ทุกคนจะได้รับ นะขนมกวนอาชูรอนี่ นะมีความสุข จะได้รับสิ่งดีๆ นะในปีใหม่นี้นะครับ
อาซูรอเป็นเหมือนขนมที่ส่งต่อคำอวยพรในการฉลองปีใหม่ของผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะพอกวนเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าคล้ายๆขนมกวนโบราณแล้วก็ขนมเปียกปูนผสมกันนะคะพอกวนอาซูรอเสร็จค่ะคุณครูนาซรีบอกว่าที่บ้านปากบางเนี่ยเขาจะเอาอาซูรอไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนได้ชิมกันนะคะถือว่าเป็นการส่งต่อคำอวยพรส่งต่อขนมแล้วก็ความหวานในช่วงปีใหม่ของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหวานที่นั่นดิฉันบอกแล้วว่าใส่สมุนไพรดังนั้นอาซูรอปีนี้ก็จะหอมสมุนไพรไปด้วยนะคะพิกัดต่อมาค่ะโฟกัสกันต่อขึ้นเหนือกันหน่อยที่แม่ฮ่องสอนพื้นที่พิกัดควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สีส้มนะคะแม้ว่าจุดนั้นจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มากแต่มีเสียงสะท้อนของคนในพื้นที่ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ทีมนักสื่อสารสุขภาวะชาติพันธุ์นะคะและคุณสุ วิสุทธิ์เหล็กสมบูรณ์ค่ะทำงานอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จัดเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนกับกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งกะแยกะยันกะยอและปะโอนะคะพบว่าส่วนใหญ่มีความกังวลต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดของภาษาค่ะ คนในชุมชนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ใช้ภาษาไทยกลางเป็นหลักดังนั้นพอฟังข้อมูลผ่านสื่อแล้วก็ทำให้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันตัวเองค่ะ
ชนเผ่าหนูนี่คืออาชีพหลักคือการค้าขายจากนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็วันหนึ่งไม่มีนักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าแย่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บวกอะที่ไม่ได้เลี้ยงด้วยก็เลยไม่รู้จะหาทางออกแบบไหน
ปัญหาความเครียดและก็ความกังวลใจนะคะ เพราะว่า มีลูกหลานนะคะ มี ญาติพี่น้องที่ไป ทำงานในเมืองที่ไปเรียนหนังสือและก็ที่ไป อยู่ต่างประเทศนะคะ เรื่องเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวนะคะ ซึ่งบางคนก็เป็นหนี้สินนะคะ การเข้าถึงวัคซีนเนี่ยในสตรีชาติพันธุ์ก็มีความจำเป็นมาก การสื่อสาร การให้ข้อมูลเนี่ยไม่ทั่วถึงค่ะ
แม้ว่าจะมีปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารนะคะแต่ว่านี่เป็นปัญหาที่คนในชุมชนกำลังพยายามช่วยกันแก้ค่ะแต่อย่างไรจุดนี้ยังโชคดีมีฐานทรัพยากรธรรมชาติมีป่ารอบบ้านเลยนะคะผู้คนที่นั่นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยพึ่งพิงกับผืนป่ามีการทำเกษตรหาอยู่หากินในพื้นที่ค่ะดังนั้นในช่วงสถานการณ์วิกฤตด้านอาหารในสถานการณ์โควิดแบบนี้เชื่อว่าจุดนั้นก็ยังคงสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ไปได้นะคะสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายละค่ะ และเชื่อว่าน้องๆนักเรียนยังคงต้องเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะดังนั้นดิฉันจะพยายามสะท้อนถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเรียนออนไลน์เพราะมีหลายคนบอกว่าค่อนข้างเครียดจากสถานการณ์ตรงนี้ค่ะทั้งคุณครูแล้วก็เด็กเลยนะคะ ในภาพของคุณครูเนี่ยก็มีความพยายามค่ะคุณผู้ชมที่จะคลายความเครียดของคุณครูในการสอนออนไลน์นะคะพิกัดนี้คุณไพลินกล้าจริงค่ะเล่าถึงกลุ่มคนทำงานด้านการศึกษา พยายามจับมือกันจับเข่าคุยกันหาทางออกในการเรียนการสอนออนไลน์ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะจัดวงเสวนาออนไลน์ในหัวข้อสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับการสอนนักเรียนค่ะมีเครือข่ายครูอาจารย์ในสาขาครุศาสตร์นักศึกษาฝึกประสบการณ์ครูที่ตอนนี้กำลังฝึกสอนแล้วก็มีนักจัดการเรียนรู้นอกระบบจากหลายพื้นที่นะคะร่วมพูดคุยกันในวงเสวนานี้ค่ะ
ปัญหาที่เราพบนั่นก็คือเรื่องของความพร้อมเราก็ไม่แน่ใจว่าเด็กเขามีความเข้าใจมากน้อยเพียงไรเพราะว่าบางทีให้ไปงานไปอย่างนี้เด็กบางคนก็ยังอ่านหนังสือยังไม่ได้การที่จะให้ผู้ปกครองสอนบางทีเขาก็อยู่กับคุณตาคุณยายพ่อแม่เขาก็ไปทำงานก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากพอสมควรยิ่งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนสูงอายุ
ถ้ามันต้องออนไลน์เยอะๆออนไลน์ในระยะยาวครับอยากจะปรับตารางให้นักเรียนได้เข้าเรียนแบบไม่ต้องเต็มวันเพราะว่าก็เป็นห่วงอุปกรณ์อยู่เพราะว่านักเรียนที่เข้าเรียนประจำครับเขาก็จะพูดถึงอุปกรณ์ว่ามันมีปัญหา
เมื่อสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นก็ได้ปรับมาเป็นออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็คือได้เจอนักเรียนแค่ออนไลน์ค่ะ แล้วก็ความกังวลในช่วงนี้นะคะ ก็คือเหมือนนักเรียนเข้าเรียนไม่ต่อเนื่องค่ะ การเรียนรู้มันก็จะไม่ต่อเนื่อง เนื้อหาที่ต้องสอนมันก็จะไปเร็วก็ไม่ได้ค่ะ แล้วยิ่งโรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีการปรับรูปแบบตารางสอนให้ลดคาบเรียนลงด้วยยังเป็นเหมือน onsite อยู่อะค่ะ ก็คือเหมือนภาษาไทยสามคาบต่อสัปดาห์ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ ใช้เวลาปกติเลยนักเรียนก็เรียนวันหนึ่งประมาณหกชั่วโมง
แม้วันก่อนเลขาสวทเขาประกาศแล้วนะคะว่าเงื่อนไขต้องปรับลดเวลาเรียนอย่างไรแต่ละโรงเรียนอาจจะต้องปรับให้ทันกับสถานการณ์ด้วยนะคะเชื่อว่าตอนนี้ปัญหาของคุณครูในการสอนมีหลายอย่างค่ะโดยเฉพาะเรื่องการสอนเด็กอยู่ไกลเราอยู่บ้านสอนออนไลน์จะทำอย่างไรให้เด็กโฟกัสหรือว่าตั้งใจเรียนรู้ตลอดเวลานะคะดังนั้นดิฉันมีตัวช่วยเผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าคุณครูนะคะจะนำนวัตกรรมเหล่านี้ไปใช้นะคะว่าตอบโจทย์ค่ะสำนักพัฒนาคุณภาพครูนักศึกษาครูและสถานศึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศจัดทำเนี่ยค่ะเว็บไซต์นี้นะคะชื่อว่า Iamkru ดอท คอม เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Iamkru ดอท คอม ค่ะ เป็นสังคมสร้างสรรค์เรื่องการสอนของคนสอนนะคะสำหรับคุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาค่ะดิฉันเข้ามาดูข้อมูลเนี่ยก็จะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือนวัตกรรม how to ต่างๆที่คุณผู้ชมหรือว่าคุณครูหลายๆท่านอาจจะนำไปปรับกับรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ มีหลายหัวข้อนวัตกรรมเลยค่ะแต่ทีนี้เผื่อว่าคุณครูท่านไหนอยากจะร่วมแบ่งปันนวัตกรรมก็กดเขามีช่อง I am Chat นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเนี่ยค่ะเข้าไปพิมพ์กันได้ว่าเรามีนวัตกรรมอย่างไรเพื่อจะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูลนวัตกรรมในการเรียนการสอนนะคะปิดท้าย C-SITE Focus พิกัดข่าวเช้านี้ค่ะไปดูเรื่องของความร่วมมือในการกระจายสินค้าทางการเกษตรกันบ้างดูเรื่องของการช่วยทุกพื้นที่นะคะเมื่อสักครู่ช่วยเรื่องการเรียนอันนี้ช่วยเรื่องปากท้องกันบ้างค่ะลดรายจ่ายตอนนี้เป็นเรื่องหลักที่หลายพื้นที่ช่วยกันนะคะจุดหนึ่งที่สุรินทร์ค่ะเขาพาตลาดขนาดย่อมเคลื่อนที่ไปหาชุมชนเรียกกันว่ารถโมบายพาณิชย์ที่สุรินทร์เนี่ยพิกัดของรถโมบายพาณิชย์เนี่ยไม่ใช่แค่กระจายเรื่องของสินค้าราคาถูกนะคะแต่ว่าเป็นการช่วยลดความเสี่ยงไม่ให้คนออกมานอกชุมชนค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับรถโมบายนะครับของพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์นะครับจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้มายืนอยู่ที่จุดบ้านบะนะครับตำบลบะอำเภอท่าตูมท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเราจะไปดูบรรยากาศและก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยเครื่อง อุปโภคบริโภคในวันนี้ครับ
มีทั้งไข่ไก่ปลากระป๋องข้าวสารอาหารสดอาหารแห้งมีหมดนะคะเครื่องปรุงรสต่างๆทั้งหมดนี้เป็นสินค้าที่ถูกบรรทุกขึ้นรถโมบายพาณิชย์ค่ะเป็นความร่วมมือของหน่วยงานในจังหวัดสุรินทร์และภาคประชาสังคมที่นั่นนะคะ นำสินค้าอุปโภคบริโภคของกินในครัวเรือนกระจายไปกับรถโมบาย สิบสอง คันประจำ สิบเจ็ด อำเภอของจังหวัดสุรินทร์ค่ะมีจุดจอดอยู่กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ จุด นอกจากนี้คุณธงชัยนักข่าวพลเมืองเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์บอกว่าในรถโมบายเนี่ยเขายังมีสินค้าเกษตรแปรรูปมาให้ชาวบ้านได้อุดหนุนช่วยเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
คุณป้าวันนี้มาซื้ออะไรครับ
ซื้อน้ำมันค่ะ
อ๋อน้ำมัน
ออกมาซื้อทางนี้ค่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกค่ะ
อืมประหยัดด้วยเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องไปไกล
จ้ะ
ครับ
ก็ได้ประโยชน์ก็ เอ่อลดรายจ่ายก็ประหยัดรายได้นะครับ แล้วก็สินค้าก็ เอ่อที่มันขาดเหลือจากหมู่บ้านชุมชนเรามาขายคราวนี้ก็เอามาเพิ่มนะครับ
อ๋อมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อะไรที่
ก็ส่วนมากก็จะเป็นไข่อะครับ
ควรจะเพิ่มเติม
ที่ชาวบ้านเขาซื้อเยอะ
อ่า
นะครับ พวกปลากระป๋องพวกอาหารแห้ง ก็ได้รับความสนใจจากหลายหมู่บ้านนะครับเมื่อกี้มาสามสี่หมู่บ้านนะครับ
รถโมบายพาณิชย์ที่สุรินทร์เขาออกวิ่งตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ แล้วก็จะวิ่งไปจนถึง ยี่สิบหก สิงหาคม วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยค่ะ ภาพตรงนี้เขาบอกเป็นเรื่องของการทดลอง แต่ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะคะ คุณเจษฎาคุณวิสาคะ ช่วงนี้หลายคนไม่อยากจะออกจากบ้าน ดังนั้นรถโมบายพาณิชย์ก็เป็นโจทย์หนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่ทางหลายหน่วยงานในสุรินทร์พยายามจะตอบโจทย์ชุมชน คุณว่าอะไรขายดีที่สุด
เนี่ยแหละน้ำมันข้าวสาร
อืม
ถูกต้อง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไข่ไก่
เอ
อ๋อ
ไข่ไก่ขายดี
อ
โอ้
เลย
อันนี้นี่สำคัญเลยนะ
ใช่ แล้วราคาไม่ได้แบบว่าราคาแพงเหมือนที่อื่นที่ก่อนหน้านี้บอกโอ้โหบางแผงขึ้น
ครับ
สิบ บาทอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็พยายามที่จะปรับราคาให้สามารถจับต้องได้ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ